ค้นหาเลยนั่นแหละ นั่นแหละ จับดีๆมีไหม
ไม่มีนะ
คั้นดูดีๆอยู่ตรงตีนนั่นแหละคั้นดูในหนองน้ำน่ะ
ฮะ
ไม่ใช่คั้นอยู่ในน้ำเนี่ยอยู่ในน้ำเนี่ยเออนั่นแหละเอากำหา ค้นหาเลย เอาจกหา เอาทำดีๆสองมือ
อันนี้เหรอ
นั่นแหละนั่นแหละเช้าหาในน้ำนั่นแหละ เฮ้ยแม่เห็นมันดิ้นอยู่เร็วๆอยู่ในน้ำนั่นแหละ
ไหน ไหนน้ำไหน
ข้างหน้าต้าน่ะ
เนี่ยเหรอ
ใช่ เร็วๆเช้าหา นั่น
ก็หาอยู่
ก็กำหาอย่างนี้เนี่ยกำอย่างเงี้ยอย่างเงี้ยเนี่ยอยู่ในบ่อน้ำเนี่ย ขยับมาข้างหน้าขยับมาอีก
ฮะ
ขยับมา โอ้ย
ไม่เห็น
มั่ว
แม่
อย่าลงไป
ฮะ
หากับแม่เลยนะ
มันแคบๆเหรอ
อย่าลงมา
มันลึกมันลึกเร็วๆ
แม่เห็นปลา
เห็นป้าบอกให้จับก็ไม่จับเว้ย ปลาข้อน้อยเห็นหลายอยู่เด้ ตอนมันขึ้นมาบอกให้มาจับบ่จับสามสี่ตัว ลี่อยู่ใส่บุบ เขาให้ตีนเดียวตาหมดละ
ฮะ
นี่ไม่ได้กินมาส่ง
อะไร <laughs> มันโดดคักแท้
ปลานี่น่ารัก
ปลายัง อืม เป็นแต่ใหญ่ปะ ใหญ่เอาไปปล่อยในร่อง
ปลายัง
แน่ ทิ่มกับออกกันไหม
เจอแล้วเจอแล้ว
จับดีๆจับแน่นๆตาปู
ให้หน่อย
ไหน
นั่นไง
ไม่
เอาแม่มันตีลงน้ำ
ไหนแม่ ไหนปูพ่อ อ๋อ พ่อจับได้แล้ว
อุ้ย จับนี่
ไข่อะไรเนี่ย
นี่นะ
ไม่ให้มันหนี
เอาตาทมปูแล้ว
ฮะ
เป็นตาเอาไปปล่อยปะ
ไปก่อน ไปอะครับ ทำไมทำพ่อน้อยอ๋อ ทำไมพ่อได้ปลาเยอะเลย
เนาะ
โอ้ แม่
<laughs>
พ่อ พ่อมาไม่เห็นอะไรเลย
เป็นไร
ไม่เห็นอะไรเลย
ก็บอกแล้วให้ระวัง พี่นมไปให้อะไรลูกมา <laughs>
พ่อทำให้หน่อย
ขึ้นไปหาแม่ไป
ไม่ พ่อทำให้หน่อย
นิ่งๆไว้นิ่งๆไว้จะบอด เราจะบอดนิ่งๆไว้
หาแม่ไม่ได้ ได้ ไม่เห็น
มือลูบออกให้ลูก
พ่อเลย
โอ้ย
หาแม่ไปแม่
ขอเช็ดหน่อย
หลับตา หลับตา หลับตา
อ๋อหรือยัง อ๋อหรือยัง
บอกเนี่ย
อ๋อแล้ว
โอ้คุณจะเสียลาชิบหาย
จะสอนนะทำไม
ตา ขึ้นไปนู่นนะหาแม่นู่นนะ เดี๋ยวลงมา
ก็อยากเล่นน้ำไง
ลงไปนี่ไม่ได้เก็บปลาใช่ไหม จะเล่นน้ำใช่ไหม
ใช่
โอ้
เล่นน้ำเล่นน้ำ
ไม่ไม่เอาลงมา
ฮะ
เอาดิ
ก็เอาวางไว้เรามือกวดใส่สนอก แน่เหียบัด พุ่นหันหันหันพี่หนุ่ม ข้างล่าง โอ้ยมาที่ท่านปลาเนาะ ผู้น่ะเห็นหลังมันบ่อยู่หม่องคู่ผู้น่ะ พูนดิ้นบัวบัวอยู่พุ่นน่ะ ปลายัง บ่เลี้ยงบ่เนี่ย